ส่วน AAV นะครับผมก็เราเห็นแล้วว่าเมื่อวานมีจังหวะตกใจลบระหว่างวันไป 5% นะครับก็เป็นเรื่องข่าวปัญหาระบบการจองตั๋วนะครับถ้าใครเล่น
อืม
Facebook เนี่ย น่าจะเห็นโพสต์อยู่บ้างนะครับคือก็จะมี
<chuckles> โซเชียลกระจายมาก
โซเชียลโพสต์กันค่อนข้างเยอะนะครับว่ามีคนเข้าไป
อืม
แสดงความเห็นอะไรต่างๆนะครับว่าจองปุ๊บ ระบบมีปัญหายกเลิกการจองแต่ว่าเงินที่จองเนี่ยเหมือนยังไม่ได้คืนนะครับเบื้องต้นทาง
อืม
AAV ก็แจ้งว่าอันเนี้ยเป็นที่บริษัทตัวแทนเขามีปัญหาตัวแอปมันมีปัญหานะครับก็พยายามเร่งที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับแล้วก็เร่งคืนเงินนะครับแต่ข่าวด้านขวาเนี่ยผมดึงมาจากShare to Trade นะครับเป็นสำนักข่าวเนี่ยก็ตัวเลขน่ากลัวเหมือนกันนะเขาบอกว่าคาดคนเสียหายไม่เกิน 100,000 เขียน 100,000 คนเลยอันนี้ถือว่าเยอะเหมือนกันนะ
อืม คือตอนนี้ยังไม่มีรายงานที่แบบชัดเจนนะว่าจำนวนผู้เสียหายเท่าไหร่แต่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่า AAV นี่คือระบบจองตั๋วเขาจะจองผ่านแอปที่ชื่อว่า AAV Move ซึ่ง Move เนี่ยมันจะเป็นอีกบริษัทหนึ่งซึ่งเหมือนกับเป็น
ครับ
outsource อะก็คือทาง AAV เขา
อืม
outsource ออกไปแล้วก็ตอนนี้ระบบของ Move เนี่ยเป็นตัวที่มีปัญหาคือทาง <laughs> airasia เขาไม่ได้เกี่ยวข้องประมาณนั้นนี่คือแถลงการณ์นะครับแล้วก็แต่ทาง Move ก็ออกมาชี้แจงระดับหนึ่งแล้วล่ะว่า เหมือนกับมันมีปัญหาเรื่องของการที่ ไปตัด ปัญหาเรื่องของระบบธนาคารเขาบอกอย่างนี้นะแล้วทำให้ไปตัดเงินก่อนแต่ว่าในขณะเดียวกันที่ตั๋วเนี่ยมันไม่มีไม่พอประมาณนั้นก็จะมีการคืนให้กับผู้ที่จองถูกตัดเงินไปแล้วก็ไม่ได้ตั๋วนะครับแต่ว่าโดยระบบที่มันมีปัญหาเนี่ยทำให้อาจจะต้องล่าช้าไปนิดนึงเห็นเขาตามข่าวนะเขาบอกว่าจะคืนภายใน7วันซึ่งก็ยังไม่รู้ว่ามีคนเสียหายมากน้อยเท่าไหร่นะครับแต่ว่าก็จะเป็นเรื่องของ ตัวระบบการจองช่วงโปรโมชั่นเห็นก็บอกว่ามันเข้ามาเยอะจนให้ระบบมันรวนไปนะครับนี่ก็ต้องรอติดตามต่อแต่ว่าภาพรวมๆก็คงมีผลกระทบนะเพราะว่าไม่แน่ใจว่าตอนนี้การจองเนี่ยถ้าไม่ผ่าน Move อาจจะต้องไปจองที่เคาน์เตอร์โดยตรงอะไรประมาณนี้ช่วงนี้นะครับเห็นก็ว่าระบบยังไม่ได้ปิดแบบไม่ได้ปิดออกไปนะก็คือแค่ว่า ปัญหาหลักคือการ จ่ายเงินแบบตัดบัญชีแต่ถ้าตัดบัตรเครดิตอะไรเงี้ยเห็นว่าไม่ได้มีปัญหา
อืม
นะครับต้องรอดูเรื่องของการแก้ไข <laughs> อีกสัก step หนึ่งแล้วว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าล่าสุดก็เห็นเขาว่าอันนี้ทาง Move บอกถ้าเห็นข่าวไม่ผิดนะก็คือว่ามันไม่ได้เยอะขนาดแบบ 100,000 รายขนาดนั้นนะครับอาจจะแบบว่ามีจำนวนหนึ่งแหละแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาด
อืม ครับ
เพราะถ้าแสนรายเนี่ยตั๋วมันใบเต็ม 2,000 เงี้ยมัน
เยอะนะ
200 ล้านมันดูเยอะนะมันคิดว่าอาจจะไม่ถึงนะครับแต่ว่าเราก็ต้องยอมรับนิดนึงแล้วกันว่าโซเชียลเนี่ยเราก็อาจจะเป็นทั้งบวกทั้งลบนะเพราะเราก็ไม่รู้ว่าคนที่เขาไปเคลมว่าเสียหายนี่มันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่จริงมากน้อยแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องติดตามกันต่อแต่ว่า AAV เองก็ออกมาชี้แจงว่าเขาไม่ได้เกี่ยวกับระบบนี้นะครับ
ครับ ก็ในเชิง sentiment ก็คงจะไม่ค่อยดีกับราคาหุ้นแต่จุดที่ดีนิดนึงก็คือแท่งเทียนเนี่ยตัว
อืม
candlestick ปิดเป็นเขียวนะครับก็คือเปิดต่ำแต่ว่าปิดได้สูงแปลว่ามีแรงซื้อก็ถ้ามองเนี่ย
อืม
ในเชิงของผลกระทบทาง fundamental มันคงเป็นระยะสั้นแหละมันเป็นปัญหาทางเทคนิคแล้วก็น่าจะแก้ได้นะครับแก้ไปตรงนี้ก็น่าจะกลับมา
อืม ใช่
operate ได้ตามเดิมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเชิงพื้นฐานเราจะมองยาวๆนะก็คงไม่ได้กระทบแต่สั้นๆเนี่ยเรื่อง
อืม
sentiment ก็อาจจะเป็นลบไปก่อนจนกว่าทางบริษัทถ้าออกมา อธิบายได้เคลียร์ชัดเจนว่าแก้เรียบร้อยเนี่ยก็คิดว่าหุ้นก็น่าจะฟื้นกลับมาขึ้นที่ระดับเดิมนะครับส่วน เบื้องต้นเนี่ย ก็ราคาเหมาะสม 3.6 นะครับ
อืม
ก็ยังมี upside ค่อนข้างเยอะแต่ว่าถามว่า มันขึ้นมาเยอะหรือยังถ้าดูเทียบจากต้นปีก็ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับส่วนตัวผมคิดว่าถ้าจะเล่นท่องเที่ยวไตรมาส 4 เล่นธีม High Season ไตรมาส 1 ก็ยัง High Season อยู่เนี่ยเล่นพวกโรงแรมดีกว่าที่ยังถูกกว่านะครับตั๋ว พวกหุ้นสายการบินเนี่ยผมว่าขึ้นมาอาจจะขึ้นได้ช้ากว่าเพราะว่าขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ส่วนราคาน้ำมัน Jet Fuel ก็อัปเดตนิดนึงนะครับก็ลงมาโซนต่ำอีกแล้วนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะ
อืม
ต้นทุนเขาต่ำลงนะครับก็อยู่แค่ 87.4 เหรียญต่อบาร์เรลนะครับสำหรับตัว Jet Fuel นะครับลงไป 1% สำหรับเมื่อวานครับ แล้วก็ BCH เมื่อวานพอดีก็มีข่าวบวกขึ้นมาได้ 1% นะครับก็เห็นเขามีตีข่าวกันใน สำนักข่าวหุ้นนะครับผม ก็มีพูดถึงเรื่องสปส.นะอันนี้จะบอกว่าเป็นข่าวเดิมนะเขาเอามาเขียนซ้ำนะครับก็เรื่องที่
อืม เราก็อัปเดตไปแล้วเนาะ
ใช่ๆก็ที่ปรับตัว adjusted RW มาเป็น 12,000 นะครับก็เหมือนเชียร์หุ้นขึ้นมาด้วยก็เลยบวกขึ้นมาได้ระดับหนึ่งนะครับแล้วก็อีกอันนึงอันนี้ก็จะเป็นข่าวใหม่นิดนึงก็พูดเรื่องของประกันสังคมเตรียมจะเปิดรับฟังนะครับเปิด
ใช่
hearing นะครับเรื่องของเพิ่มเพดานค่าจ้างสำหรับม.33 ก็มนุษย์เงินเดือนนะครับ จากเดิมเนี่ย ตัวค่าจ้างเนี่ยมันเพดานมันแค่ 15,000 ซึ่งทุกวันนี้สมทบมัน
อืม
5% ของ 15,000 ก็คือจ่ายเดือนละ 750 แต่ว่าถ้าปรับขึ้นมาเป็น
อืม
17,500 เนี่ยซึ่งเขาคาดว่าอยากจะให้เริ่ม 1 มกราคม 69 นะครับก็จะจ่ายเป็น875 บาทนะครับตรงนี้เนี่ยก็มองเป็นบวกเล็กน้อยนะครับกับตัวอย่าง BCH นะครับเพราะว่า มัน คนหลายคนเนี่ยน่าจะค่อนข้างดาวแหละว่าประกันสังคมมันจะอยู่รอดไหมเพราะว่าทุกวันนี้คือเขาไม่ได้เพิ่มไอ้ตัวขั้นต่ำ
ใช่
15,000 เนี่ยมานานมากๆแล้วอนาคตเนี่ยตัวของภาระผูกพันที่คนจะเคลมเนี่ยโดยเฉพาะ
อืม
อีก 10-20 ปีข้างหน้าคนเกษียณ มันจะเยอะกว่าเพราะเราก็เข้าสู่
อืม
aging society แล้วเนี่ย่
ใช
ถ้าเกิดยัง contribute เงินเข้าไปในระดับเดิมเนี่ย กองมันจะอยู่รอดไหมอะไรแบบนี้มันเป็นจุดที่คน question ผมมองว่าการที่ปรับเพิ่มขึ้นมาเนี้ยมันก็จะมั่นใจมากขึ้นในระยะยาวนะครับกับความมั่นคงความอยู่รอดของกองประกันสังคมนะครับ
แล้วช่วงที่ผ่านมานี่จะเห็นว่าประกันสังคมก็เพิ่มพวกสิทธิ์การผ่าตัดการเจ็บป่วยอะไรที่เป็นแบบ โรคต่างๆเนี่ยครอบคลุมมากขึ้นด้วยอย่างเงี้ยก็ทำให้เรียกว่าการจ่ายเงินมันจะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงขึ้นเรื่อยๆนะครับก็การเพิ่มนี้น่าจะเป็น
ครับ
ข่าวดีในเชิงของประกันสังคมน่าจะมั่นคงขึ้นจริงๆแหละแต่ว่ามันก็จะมีเรื่องที่อาจจะต้องเตือนนิดนึงเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยเขาก็คุยกันที่หมื่นกว่าแต่สุดท้ายจ่ายมาได้ประมาณสัก 8,000 9,000
ครับ
ก็ไอ้ 12,000 เนี่ยเป็นราคาที่ตกลงแล้วก็ต้อง อาจจะต้องลุ้นกันนิดนึงแหละว่ายังจะเวลาจ่ายได้จริงหรือเปล่าในปี 2025 ซึ่งที่เราอัปเดตไปถ้าจำมันได้ก็คือว่า
จ่ายได้จริงเรื่อง ครับ
2025 เนี่ยอาจจะดู แนวโน้มยังไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่นะครับเหมือนกับว่ายังไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่ว่า 2026 เนี่ยดูแล้วแนวโน้มน่าจะดีกว่านะครับว่าจะเป็นลักษณะเป็น long term นิดหนึ่งละกันถ้าเราซื้อตัวที่เกี่ยวกับประกันสังคมนะครับก็เป็นตัว BCH ก็แนะนำซื้อเป้าหมายราคาก็อยู่ที่
ครับ
20 บาทนะ
คือผมว่าพอเล่นได้ เล่น trading นะก็ขึ้นไปใกล้ๆแถวๆ20ก็ขายนะครับแล้วก็ลงมาแถวๆสัก16อะไรแบบเนี้ยผมว่าก็
อืม
รับได้แล้วเล่นเป็น trading นะครับ
อืม อ่า
เหตุผลเพราะว่าตัวอย่าง BH ปกติจะชอบนะแต่ว่าช่วงนี้นี่ earning momentum ดูแผ่วลงแล้วราคาหุ้นก็ยังไม่ค่อยฟื้นนะครับก็เลยหันมาเล่นถ้าในโรงพยาบาลเนี่ยมาเล่นกลุ่มอย่าง
อืม อืม
BCH อะไรแบบนี้น่า trading ได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ EA นะครับมีเพิ่มทุนนะครับผมเมื่อวานลงไปแล้ว 8% ไม่ได้ price in ตรงนี้นะครับมีเรื่องของแจก warrant ด้วยนะครับเบื้องต้นเนี่ยก็จะมีให้ right offering นะครับสำหรับผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ย เพิ่มทุนนะครับ 4,973 ล้านหุ้นนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่มทุนเนี่ยทุกๆ3หุ้นที่เพิ่มทุนก็จะ ให้ตัว EA warrant 1เข้ามาด้วยนะครับ
อืม
เพื่อที่จะจูงใจนะครับ ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าจำนวนหุ้นที่เพิ่มเข้ามาทั้งหมดรวม warrant ด้วยนะฮะ ถ้า warrant exercise ทั้งหมดเนี่ยผมคำนวณแล้วก็คือจะ dilute 57% ก็ดูตารางโครงสร้างหุ้นได้ขวาล่างมีแปะมาให้แล้วนะครับ
อืม
dilute 57% เพราะฉะนั้นเนี่ย ราคาสมมุติถ้าให้ราคาณวันนี้ dilute ไป 57% เดี๋ยวผมคำนวณกันนะฮะ เดี๋ยวผมพูดไประหว่างนั้นแล้วกันก็ เอาง่ายๆก็คือราคาน่าจะลงอะวันนี้นะฮะแต่ว่าถามว่า
อืม
ลงไป 57% เลยไหมคงไม่ขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า ตัวของ มันยังไม่ได้ขึ้นเครื่องหมาย XR นะถ้าขึ้นเครื่องหมาย
อืม
XR วันนั้นมันจะลงเต็มๆนะครับแล้วก็ถามว่าขึ้น XR วันไหนก็16ธันวาคมนะครับก็ใช้เวลาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ สิทธิ์ RO เนี่ยให้เท่าไหร่นะครับก็คือใครมีหุ้นอยู่แล้ว1หุ้นเนี่ยก็จะเพิ่มได้หุ้นใหม่อีก1หุ้นนะครับผมหุ้นละ2บาททุกๆ3หุ้นก็ได้ Warrant ไป1ตัวนะครับ Warrant เนี่ยไม่เสียตังค์สักบาทคือเขาให้ฟรีๆนะครับราคาใช้สิทธิ์ของเพิ่มทุนก่อนสำหรับคนที่มีหุ้นเดิมเพิ่มทุน1หุ้นเนี่ย จ่าย2บาทนะครับ
อืม
ส่วน Warrant ที่ให้มาฟรีเนี่ยราคาใช้สิทธิ์ของ Warrant EA Warrant 1เนี่ยจะอยู่ที่4บาทนะครับ ระยะเวลาใช้สิทธิ์3ปีเบื้องต้นเอาง่ายๆแล้วกัน ตีเป็น6บาทอะสมมุติถ้ามัน dilute สัก 50% เนี่ยมันก็จะ ลงมาสักประมาณสัก 3 บาทหลังขึ้นเครื่องหมายนะครับผมเดาว่าอาจจะแบบ
อืม
2.5 ถึง 3 บาทนะครับที่น่าจะ dilute ลงมา เหตุผลที่มันไม่ควรจะต่ำ2บาทนะเพราะถ้ามันต่ำ2บาทเนี่ยคนก็จะไม่เพิ่มทุนมันก็จะผิดเป้าประสงค์นะครับเงินเอาไปทำอะไรเนี่ยก็เอาเงินไป
อืม
6,000 กว่าล้านนะครับไปคืนเจ้าหนี้นะครับผมจัดการเคลียร์เรื่องหนี้แล้วก็มี300ล้านเอาไปเป็นทุนหมุนเวียนนะครับแล้วก็อีก500ล้านเนี่ยเอาไปลงทุนในโครงการโรงไฟฟ้าขยะในภูเก็ตนะครับผม 9.9 เมกะวัตต์ ก็ถ้าถามจากประสบการณ์ผมนะครับสำหรับสมมุติใครที่เพิ่งซื้อไปไม่นานเนี้ย เห็นข่าวนี้ก็ตกใจเลยเพราะว่าผมว่าวันนี้น่าจะลงนะ
อืม
มันมองได้2มุมนะมุมหนึ่งก็คือ ตลาดมองว่าแก้ปัญหาเรื่องหนี้ที่มันเยอะนะครับก็อาจจะเป็นบวกก็ได้แต่ที่สุดแล้วอย่าลืมว่า
อืม
dilution effect มันตั้ง 50% ต่อให้มองข้อ1ดียังไงเนี่ยหุ้นมันก็น่าจะต้องลงนะครับแต่วันที่มันจะลงแบบ price in dilution effect เต็มๆ 50 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็คือวันที่ขึ้นเครื่องหมาย XR นะครับวันนี้เนี่ยมันน่าจะลงระดับหนึ่งก่อนแต่ยังไม่ได้ลงเต็มๆ dilution effect แบบ fully นะครับ ถ้าถามจากประสบการณ์เนี่ยปกติเวลาเขาประกาศวันขึ้นเครื่องหมายห่างขนาดเนี้ย ส่วนใหญ่ถ้าใครอยากจะจองนะเป็นผู้ถือหุ้นเดิมเนี่ยผมแนะนำ short against port คือขายออกไปก่อน
อืม
แล้ววันใกล้ๆ XR ถ้ามันร่วงมาเยอะๆอะค่อยไปซื้อ แล้วก็ไปโดนคือยังไงถ้าซื้อคืนได้ราคาถูกลงอ่ะ มันก็ถือว่า กลยุทธ์ก็สำเร็จแล้วนะครับส่วนตัวจากประสบการณ์นะ
อืม
เวลาเจอแบบเนี้ย มันมักจะค่อยๆไหลลงไปเรื่อยๆราคาแล้วก็ค่อยไปซื้อก่อน XR แล้วค่อยไปใช้ exercise สิทธิ์น่าจะได้ทุนที่ดีกว่านะครับก็อันนี้เป็นกลยุทธ์ของผมนะสำหรับ ตัวของ EA ที่เขาประกาศเรื่องเพิ่มทุนนะครับ
คำนวณราคาคร่าวๆสมมติตีเป็น6บาทเพิ่มทุนใหม่เป็น2บาทก็เป็น8บาท8บาท หุ้นเก่าหุ้นใหม่หาร2ก็เท่ากับ ราคาตามทฤษฎีอยู่ประมาณสักไม่ถึง4บาท3ปลายๆแต่เนี่ย ถ้าราคามันลงมากกว่านี้มันก็จะถูกลงกว่านี้แต่เนี่ยอย่างที่ไบร์ทบอกเลยว่า3บาทน่าจะเป็นจุดแบบ balance จริงๆของ
ครับ
การเพิ่มทุนครั้งนี้นะครับ
ผมคิดว่าประมาณสัก 2.5 ถึง 3 บาทนะถ้าโดนเรื่อง
อืม
dilution effect เข้าไปเต็มๆอาจจะแกว่งอยู่กรอบนี้ส่วน
ใช่
warrant 1ที่แจกมาให้เนี่ยก็ ทุกๆ3หุ้นเราได้มาฟรีเนี่ยมันก็เหมือนลดต้นทุนค่าเพิ่มทุนเพราะเราเพิ่มทุนหุ้นละ2บาทนะครับแต่จุดเด่นของ warrant EA อันนึงที่ผมมองเนี่ยคิดว่าณวันแรกมันน่าจะ out of the money นั่นแหละเพราะว่า dilution effect ถ้าคำนวณณวันนี้มันต่ำกว่า4บาทแน่ๆนะครับแต่ว่า
อืม
มูลค่าของ warrant เนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะมีเรื่องของ volatility ด้วยซึ่ง EA เนี่ยมันเป็นหุ้นที่ผันผวนสูงนะครับ
อืม
volatility สูงเนี่ยมูลค่า warrant ก็จะสูงแล้วก็อายุตั้ง3ปีเนี่ยอีกอันนึงที่เพิ่มมูลค่า warrant ให้ก็คือมูลค่าทางเวลานะครับ
อืม
ก็ time value ของตัว warrant ก็ค่อนข้างสูงครับเขาให้ตั้ง3ปีเพราะฉะนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวที่ดึงดูดให้คนเพิ่มทุนได้นะครับแล้วก็
อืม
อันนี้ผมอัปเดตนิดนึงก็คือตัวของ Warrant เขาเนี่ยไม่ได้เป็น European Style นะเขาจะเป็น Bermuda Style นะครับก็คือใช้สิทธิ์ระหว่างทางได้ซึ่งเขากำหนดแล้วก็คือทุกๆ6เดือนนะครับผมก็ปีหนึ่งเท่ากับว่าใช้ได้2ครั้ง
อืม
จนครบ3ปีหมดอายุนะครับซึ่งจริงๆมันมีผลเยอะมากนะอันนี้พูดเป็นความรู้ให้เลยแล้วกันเวลาเราดูพวก Warrant ในตัวเว็บสตรีมมิ่งเขาจะมีคำนวณ Theory Price ให้นะครับของตลาดหลักทรัพย์เลยนะซึ่งหลักการวิธีคำนวณเขาเนี่ยจะใช้ทฤษฎีตัวของ Black-Scholes นะครับ
อืม <coughs>
ซึ่ง Black-Scholes เนี่ยจริงๆตัวโมเดลอ่ะมันดีนะแต่ประเด็นก็คือ Black-Scholes เนี่ยมันอยู่บนสมมติฐานว่าตัวของ Warrant เนี่ยมันเป็นแบบใช้สิทธิ์วันสุดท้ายหรือ European Style นะครับแต่ว่าไอตัว Warrant 1 หรือจริงๆ Warrant ส่วนใหญ่ในประเทศไทยอ่ะมันไม่ใช่ European Style นะมันเป็น Bermuda นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมูลค่าจริงๆที่เขาคำนวณด้วย Black-Scholes เนี่ยจริงๆมันเป็นราคาที่ต่ำเกินไปตามราคาทฤษฎีนะครับแต่ว่าใครจะมองเป็น
อืม
Conservative ก็ได้แต่สิ่งที่ผมเห็นในชีวิตจริงเนี่ยก็คือราคาบางทีมันจะสูงกว่าราคา Black-Scholes ได้เหตุผลก็เพราะว่าไอ้ Black-Scholes มันไม่ควรจะเอามาใช้นั่นเองนะครับจริงๆแล้วมันควรจะใช้เป็นตัวของ Binomial นะครับซึ่งมันจะสะท้อนตัวที่ใช้สิทธิ์ระหว่างทางได้นะครับซึ่งถามว่ามันต่างกันขนาดไหนมันเยอะมากนะครับ สมมุติ Black ผมสมมุติแล้วกันถ้า Black-Scholes มันป้อนราคาออกมาว่ามูลค่า Warrant 1 บาทอย่างเงี้ย ถ้า ไอ้ Binomial มันอาจจะบอกแบบ2บาท3บาทเลยคือมันจะห่างกันค่อนข้างเยอะนะครับจากประสบการณ์เนี่ยส่วนตัวเวลาผมทำนะผมจะดู
อืม อืม
Black-Scholes เป็นแบบ Conservative อาจจะให้น้ำหนัก 50% แล้วก็
เป็น base case ได้
เป็น base ได้นะฮะหรือใช้วิธีการแบบผสมกันก็คือสมมุติผม
อืม
run Binomial มาได้3บาท Black-Scholes run มาได้1บาทก็เอาครึ่งหนึ่งนะครับก็คือ
อืม
50% มาดูว่ากึ่งกลางมันประมาณไหนก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งเหมือนกันในการหามูลค่า Warrant นะครับแต่ดู Black-Scholes อาจจะ Conservative ดูเป็น base ได้ที่ตลาดหลักทรัพย์เขาคำนวณให้ก็ใช้นั้นเป็น base ได้นะครับ ส่วนตัว TASCO นะครับผมให้ข้อสังเกตนิดนึงนะฮะราคาขึ้นมาตรงแถวๆ20 บาทเนี่ย มันมักจะร่วง
อืม
แล้วยืนไม่ค่อยอยู่รอบที่แล้วเนี่ยก็ลุ้นๆเหมือนกันมันทะลุ20 บาทขึ้นมานะครับแกว่งๆอยู่สักพักแต่ที่สุดแล้วมันก็ลง
อืม
แล้วรอบการเล่น trading ของเขาเนี่ยมันแกว่งรอบใหญ่มากนะ ถ้าใครเล่นกรอบนี้ได้เนี่ยเล่นได้หลายรอบและรอบใหญ่ด้วยก็คือ
อืม
ตรง20ยืนไม่ได้สุดท้ายลงมา10 10กลางๆนะฮะแล้วก็
ใช่ 56ตลอด
15 16แล้วมันก็มีเห็นไหมขึ้นไปอีกทีนึงลงมาอันนี้เพิ่งจะขึ้นมาทดสอบ20อีกครั้งนะครับเบื้องต้นเมื่อเช้าผมก็เลยลองไปถามพี่เล็กแล้วว่าเอ๊ะราคาเหมาะสม
อืม
20.7 นะตอนนี้ที่แนะนำซื้อเนี่ย พอจะมี upside ได้ไหมก็ดูพี่เล็กก็บอกว่าราคาเนี้ยก็น่าจะ factor in อะไรไป ครบถ้วนพอสมควรแล้ว
อืม
upside ที่จะ up จากเนี้ย ก็คงยังไม่มีนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ารอบนี้ถ้าใกล้ๆราคาเหมาะสมทางพื้นฐาน 20.7 เนี่ยผมว่าใครที่มีของอยู่แล้วเนี่ยหาจังหวะทยอยขายไปแล้วเล่นรอบน่าจะเหมาะกว่านะครับ กำไรปีนี้จริงๆก็ยังลดลง year on year นะครับผมก็กำไรทั้งปี 2024 เราคาด 24 ล้านลดลง 19.6% year on year นะครับ PE ตอนนี้ก็ 15.7 เท่า ถามว่ากำไรจะโตจริงๆจังก็ดูเป็นปีหน้านะครับ แต่ว่าก็ต้องดูเรื่องราคาน้ำมันด้วยว่าราคาน้ำมันปีหน้าเป็นยังไง เพราะว่า ราคาขายยางมะตอยก็อันนึงต้นทุนของเขาก็คือราคาน้ำมันนะครับ
ซึ่งช่วงนี้ราคาน้ำมันมันต่ำแหละก็อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจดู positive นิดนึงแล้วก็ไม่แน่ใจเกี่ยวหรือเปล่าเพราะว่ามันก็เพิ่งมีข่าวเรื่องภาคใต้น้ำท่วม มันก็จะเหมือนตอนที่ <laughs> ภาคเหนือน้ำท่วมเนี่ยราคาหุ้น TASCO ก็วิ่งเหมือนกันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่แบบต้องซ่อมแซมอะไรเงี้ยเพราะเรา
ครับคิดว่าอันนี้น่าจะเล่นเรื่องไตรมาส 4 ดูดีแหละนะครับเพราะว่าได้เรื่องซ่อมถนนอะไรต่างๆด้วยครับ
ใช่ มันมีหลาย ก็อาจจะเป็น sentiment ระยะสั้นนะครับก็ถ้าดูแนวโน้มนี้เดี๋ยวอาจจะฝากพี่ว่าดูเพิ่มเติมนิดนึงว่ามันไปได้อีกหรือเปล่าในเชิงเทคนิคนะครับแต่ fundamental แล้วนี่คือเราก็ต้องยอมรับว่าใส่ทุกอย่างเข้าไปแล้วก็อยู่ที่ 20.7 นะครับก็ถือว่าตอนนี้ upside อาจจะ
ครับ
จำกัดนิดนึง
ผมเสริมนิดนึงตัวทางเทคนิคนะฮะสำหรับ RSI ตอนนี้ก็ overbought แล้วนะครับทะลุ72
อืม
แล้วก็คือทะลุ 70 โซน overbought แล้วนะครับซึ่ง มีเทคนิคนึงก็คือเวลามันแตะ overbought เนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราต้องขายทันทีนะ
อืม
คือเทคนิคของผมนะครับก็คือพอมัน overbought ใช่ไหมฮะปล่อยมันไปก่อน แต่พอมันตัดลงมาต่ำจุด overbought เนี่ยค่อยขายนะครับอย่างเช่นจุด
อืม
overbought คือ 70 ใช่ไหมฮะสมมุติถ้ามันขึ้นไป 80 เนี่ยก็ปล่อยมันขึ้นไป
อืม
แต่พอมันตัดลงเมื่อไหร่เนี่ยค่อยขายส่วนใหญ่เนี่ยมักจะขายได้ราคาดีกว่าตอนขายที่มันแตะ overbought เลยนะครับเพราะว่าบางทีเวลาหุ้นมันเป็นขาขึ้นเนี่ยมัน overbought ได้ค่อนข้างนานนะครับถ้าเกิดใครขายตอนมันแตะ overbought วันแรกเนี่ย สิ่งที่จะเจอมักจะเจอขายหมูวิธีก็คือรอให้มันตัดลงมาอีกทีหนึ่งจากโซน overbought ที่มันทะลุไปเนี่ยค่อยขายเนี่ยมักจะได้ราคาดีกว่านะครับก็อันนี้ก็เป็นอีกกลยุทธ์หนึ่งในการใช้ RSI นะครับบางคนอาจจะเข้าใจผิดด้วยซ้ำแล้วยังใช้ผิดอยู่นะครับ
ครับ
ส่วนในเชิงพื้นฐานเนี่ยก็เอาผมไปดูย้อนหลัง 5 ปีนะครับตัว price to book ไม่ได้เอา PE เพราะว่า PE มีช่วงผันผวนนิดหนึ่งนะฮะ ดู price to book ดีกว่าเนี่ยก็ถ้าดูช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆกรอบของ TASCO เนี่ย มันก็ไม่ไปไหนนะ 15 ขึ้นไป
อืม
20 ก็ลงเนี่ย มันก็เลยเห็น price to book เนี่ยประมาณสัก 1.5 ถึง 2 เท่ามาสักพักหนึ่งแล้วนะครับแต่ก่อนเนี่ยถามว่ามีเคยเทรดมากกว่า
อืม
ค่าเฉลี่ยตัว book value ตรงแถวๆ 2 เท่าไหมมีนะครับแต่ช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงปี 2020 ตอนนั้นนี่เข้าใจว่าน่าจะยังนำเข้าน้ำมันจากทางฝั่งของเวเนซุเอลาได้อยู่นะครับตอนนั้น
อืมใช่
margin มันก็จะอีกระดับหนึ่งเลยนะแต่ตอนนี้ก็คือแหล่งน้ำมันเวเนซุเอลาโดนสหรัฐ
อืม
sanction ไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็พึ่งน้ำมันหลักๆก็จะเป็นแหล่งใหม่ที่โคลอมเบียอะไรพวกนี้ซึ่งตัวน้ำหนักของแอสฟัลต์ที่กลั่นได้มันน้อยกว่าตัว
อืม
yield
อยู่น้อยกว่าเยอะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้น margin มันก็จะต่างกันเพราะฉะนั้น ถ้าคิดว่าถ้ามันยังไม่สามารถนำเข้า น้ำมันจากเวเนซุเอลาได้เนี่ย
อืม
การที่จะเห็น re-rating ไปเทรดระดับแบบ Price to book 3 เท่า 4 เท่าเหมือนแต่ก่อนเนี่ยก็น่าจะยากนะครับ given พื้นฐานณตอนนี้ ก็เลยคิดว่าขึ้นมาตรงเนี้ยน่าจะเป็นจังหวะขาย เพราะช่วงที่ผ่านมาขึ้นมาเส้นค่าเฉลี่ยสีเหลืองทีไรเนี่ย
อืม
สักพักหนึ่งก็มักจะปรับลง
ใช่
นะครับ ก็ ถามพี่เล็กแล้วด้วยก็ยังดูยังไม่ได้มี upside ใหม่ๆเท่าไหร่ ก็คิดว่าน่าจะขึ้นมาเพื่อหาจังหวะ take profit แล้วก็เล่นรอบดีกว่า
ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีลุ้นตลอดนะว่าอาจจะมีการปลดเวเนออกมาทำให้ไปซื้อได้ถูกลงอะไรอย่างนี้แต่ว่าสุดท้ายมันเหมือนผ่านมา4ปีแล้วก็ดูไม่ค่อย โอกาสน้อยละกันนะนี่น่าจะเป็น new normal ของเขาละก็ต้องรับในเรื่องของ operation ตอนนี้เป็นเรื่องปกติละก็เส้นนี้มันก็ชัดเจนนะครับ4ปีที่ผ่านมาพอมันแตะตรงสีเหลืองมันก็คงต้องลงละนะครับ
ครับ